สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆ ในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเจอในเรื่องของหอยนะครับ มีปัญหาเรื่องหอยมาทางนี้ มาอันดับแรกเรามาผสมตัวยาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปูนนะครับ ใช้เป็นปูนกินหมากเนาะ จะเป็นปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้นะครับ หมดพอดี น้ำใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ ให้พอเหมาะกับ เราที่เราสามารถจะจุ่มกับตัวอาหารของหอยทากได้นะ เกลือก็ประมาณหนึ่งเกลือก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปละลาย พวกอาหารของหอยทาก แต่ละพื้นถิ่นนะครับ อย่างที่บอกเนาะ พื้นถิ่นไหนมีต้นพืชชนิดไหนที่มันต้นอ่อนๆหอยทากจะกินทุกอย่างนะครับหอยทากนะ วิธีการนำไปใช้งานก็คือนำมาจุ่ม แต่ที่สำคัญคือห้ามใส่ประเภทของผงซักฟอกกับสไลด์เพื่อให้เขาจับนะ เพื่อให้เขามาเกาะบริเวณใบนะครับ ไม่จำเป็น เนี่ย จุ่มแค่นี้นะครับ แล้วก็นำมาวางไว้บริเวณก้นกระถาง เนี่ยเรียงไว้ก็ได้ ผลที่ได้ก็ประมาณนี้เนี่ยหอยทาก หอยพวกเนี้ยมันชอบขึ้นมากิน